ปักเบ็ดอะ ปักไว้กี่หลัง ต้องมีสักตัวแล้วว่ามันติดกับอะ มันกินเบ็ดเฮ็ดหยัง
เด้
เนี่ย
โอ้ย แม่นเนาะ
เอาออกได้บ่ เฮ้ย ระวังงับมือ
โอ้ย มันกินจำปากเลยอะ
เอาตะกี้มัน อุ๊ย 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 พ่อ เฮ็ดจั่งใดเอาเนี่ย อุ๊ย ว้าย อุ๊ย ย้านว่ะ ปลาไหล อุ๊ย มาเอาแน่ หนูบ่กล้าเอา อุ๊ย ไปแล้ว ไปแล้ว